สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาเจอกันอีกแล้วนะคะ เป็นคลิปความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีมังกรนะคะ ประจำเดือนพฤษภาคมถึงมิถุนายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะ วันที่ของชาวราศีมังกรจะแบ่งตามแบบตะวันตกสามารถดูได้นะคะ ตรง description ด้านล่างคลิปนี้นะ ผู้อ่านได้เปิดไพ่ไว้ให้หมดแล้วนะ และมีความตั้งใจอย่างมากที่จะส่งพลังบวกเรื่องของความรักให้กับทุกคนเลยนะคะทีนี้มาดูชาวราศีมังกรดีกว่าเนาะ
ทีนี้
เหตุการณ์เหมือนเพิ่งเกิดสดๆร้อนๆเลย คือมันมีการพลิกผันอะไรบางอย่างในเรื่องของแผนนะ มันแผนเป็นแผนที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของความรักสิ่งที่คุณพยายามตั้งใจ
มันเหมือนด้วย
work out มานานมาก แล้วคุณอยากจะทำให้มันสำเร็จเนี่ย แต่มันมีแววความสำเร็จนะ ความสำเร็จนี้มันเกิดขึ้นภายหลังที่มันมีการพลิกผันอะไรบางอย่าง มีเหมือนกับว่าสิ่งที่เราวางไว้มันแบบเปรี้ยงเลยอ่ะ มัน มันพลิกนะ พอมันพลิกเนี่ย หัวใจของคุณเนี่ยก็อาจจะมีความแบบกังวลนะ แล้วก็มีความ เจ็บปวดกับสิ่งเหล่านี้เนาะ ค่อนข้างเยอะเลยแหละ แต่ แต่คุณก็ยังสู้อยู่ นี่คือพลังของชาวราศีมังกรนะคะ ยังสู้อยู่ และยังตั้งใจทำมันอย่างดี รู้ไหมว่าสิ่งที่คุณทำน่ะมัน work มาก เดี๋ยวผลสุดท้ายมันจะออกมาดีมากๆเลยนะคะ เพราะว่า ผลลัพธ์สัญญาณมันมาแล้ว สิ่งที่คุณทำอยู่ตั้งแต่ตอนนี้จนถึงมิถุนาหรืออาจจะยาวกว่านั้นเนี่ย คุณจะเริ่มมีเหมือนกับการตัดสินใจการเปลี่ยนแปลงชีวิตอะไรบางอย่างนะ เป็นเรื่องของการสื่อสารอีกเช่นเดียวกัน และมีสัญญาณว่าคุณจะได้เดินทาง เป็นสัญญาณที่ดีนะ แล้วสวยงามด้วยนะคะ นี่ดูภาพรวมให้ดูนะ นั้นขอให้คุณตั้งใจทำต่อไปสิ่งที่คุณทำอ่ะ สิ่งที่คุณตั้งใจอ่ะดีนะ ทีนี้มาดูช่วงพฤษภาหรือมิถุนายนนี้บ้าง ราศีมังกร ว้าว สื่อสารอีกเช่นเดียวกันนะ <laughs> เออ จะบอกว่าคุณอ่ะ เหมือนกับคุณ เอ่อ คุณมีเหมือนกับว่าตัวเองเนาะ มันมีอารมณ์ภายในตัวเองที่คุณกำลังต่อสู้อะไรบางอย่างอยู่เนาะ การต่อสู้เนี่ย มันเป็นการต่อสู้ระหว่าง ความสงบและความเคลื่อนไหว แล้วก็สัญญาณดีที่ผู้อ่านเห็นก็คือ ไม่ว่าคุณจะสงบนิ่งหรือเคลื่อนไหวนะ คุณทำด้วยจิตใจที่ ที่ดี คุณทำด้วยความตั้งใจที่ดีเนาะ ในการที่เราอาจจะมี เริ่มมีการปรับตัวให้เราอยู่นิ่งบ้างเนี่ย ให้อยู่นิ่งนี่ก็คือนิ่งด้วยความสติปัญญา นิ่งด้วยพยายามปรับอารมณ์สมดุลตัวเองให้สงบอะไรประมาณอย่างนี้เลยนะ กับอีกอันนึงคือใจของคุณก็ยังมีความมั่นคงในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นี้อยู่ คือยึดมั่นนะ เพียงแค่ยังทำอะไรไม่ได้รอเวลา แต่คุณมีความมั่นคงมากนะคะ ในเรื่องของความรักนะ สิ่งสำคัญเลยมันท้าทายหัวใจเรานะ ท้าทายสติ ท้าทายการควบคุมอารมณ์อะไรทุกอย่างเลย ดังนั้นชาวราศีมังกรในเมื่อคุณเนี่ยมีลักษณะที่มีความมุ่งมั่น มีความตั้งใจแล้วสู้ไม่ถอยเนี่ย ใช้ตรงนั้นเป็นพลังอันสำหรับตัวเองนะ เพราะนั่นคือเสน่ห์ของคุณนะคะ มาดูคนคนนั้นของคุณ ว้าวออกมาเลย <laughs> สัญญาณการสื่อสารแรงมากเช่นเดียวกัน เอ่อ ดูแล้วเขาน่าจะมี อ่า พลังเนาะ <laughs> เขามีพลังและเป็นกำลังใจให้คุณอย่างมากเลยแหละนะ แต่ภายในพฤษภามิถุนายนนี้นะ โอ้โห เขาเนี่ย คือเหมือนมีความตั้งใจอย่างสูงส่งมากเลยที่จะ <laughs> มีความจริงจังกับคุณน่ะเนาะ ถึงขั้นที่วางแผนที่จะแต่งงานหรือเริ่มต้นความสัมพันธ์ในระยะยาวหรือเป็นแบบที่ยั่งยืนได้เลยอะ แล้วเขาก็เป็นคนที่เหมือนกับว่า เขาน่าจะเป็นคนเก่งและเป็นคนที่มีเสน่ห์ด้วยนะ หลายๆคนก็ถึงชื่นชมเขาเนาะ สิ่งที่สำคัญเลยคือเขาเนี่ยทำทุกอย่างและตั้งใจทำทุกอย่างให้คุณอย่างมากเลย คือเขามีคุณแล้วกัน แล้วเขาก็ตั้งใจว่าความสัมพันธ์กับคุณเนี่ยจะเป็นความสัมพันธ์ในระยะยาวของเขานะ ขึ้นมาอย่างสวยงาม ในช่วงพฤษภามิถุนายนนี้ ยังไงก็ตามมันน่าจะมีการพูดคุยการสื่อสารที่เป็นเรื่องของ อ่าความสัมพันธ์ที่มั่นคงขึ้น หรือมีการ offer อะไรบางอย่าง เพราะคุณมีสัญญาณของการต้องเดินทางหรืออะไรอย่างนี้ด้วยนะ ในอนาคตอันใกล้นะคะ ว้าว เขาน่ารักจังเลยค่ะ ทีนี้มาดูสถานการณ์ในช่วงพฤษภามิถุนายนนะ จะบอกว่าคุณสองคนเนี่ยมีความมุ่งมั่นตั้งใจชัดเจนดีมากเลยนะ ความมั่นใจมีสัญญาณของคนต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนนะคะ คนที่อยู่ไกลด้วย เพราะว่ามันจะมีการมาพบเจอกัน มีสัญญาณของการกลับมาพบเจอกันนะ อีกเซนส์สัญญาณหนึ่งคืออาจจะมีคนเก่า คนรักเก่าก็ได้ เข้ามาได้ด้วยเช่นเดียวกัน แล้วก็จะมีความต่างเรื่องของอายุกับคุณด้วยนะ มีสัญญาณเข้ามาหลายอย่างเลย ว่าด้วยจิตใจที่มั่นคงของคนสองคนนะ และความมุ่งมั่นเนี่ย เชื่อว่าจะต้องทำให้กลับมาเจอกันได้นะ แล้วทำให้มันรู้สึกแบบสดใสสดชื่นอีกครั้งหนึ่งนะ เพราะอะไรรู้ไหม เห็นไพ่แล้ว ว้าวมากๆ ผลลัพธ์ออกมาดีมากเลยนะคะ คือคุณสองคนเนี่ยมันมีแววการ return ด้วยการกลับมา การได้เจอกันนะ และมีแววที่จะคุยกันเรื่องความสัมพันธ์ ความมั่นคงในระยะยาวนะ แน่นอนการได้เจอความมั่นคงนี้คืออาจจะมองถึงขั้นที่ เกิดการโยกย้าย เกิดการตั้งครอบครัว เกิดการสร้างครอบครัว หรือถ้าคุณมีครอบครัวแล้วการ return กลับมาครั้งนี้จะทำให้คุณเนี่ยมีชีวิตครอบครัวที่มีความสุขมากๆเลยนะ เช่นอาจจะมีบุตร หรือมีการวางแผนครอบครัวที่ชัดเจนนะ นี่คือภาพ ภาพ เอ่อ พลังงานนะตอนนี้คือมันอาจจะต่อเนื่องตั้งแต่ช่วงพฤษภามิถุนาหรือยืดยาวไปกว่านี้ก็ได้แต่ผลลัพธ์ออกมาดีมาก เปิด Romance Angel ให้นะ ดูในส่วนของคุณและส่วนของเขา ว้าว ว้าว ดี โอเค คือตัวคุณเนี่ย จะบอกเลยว่าเขาเนี่ย คนที่อยู่ในความสัมพันธ์ของคุณเนี่ย เขาอะ เขาติดคุณมากเลย เพราะคุณเนี่ยมีแรงดึงดูดที่ทำให้เขาอะรู้สึกถึงความมีความสนุกความสุขในชีวิตนะ และเขาไพ่เวดดิ้งขึ้นที่ตัวเขาอะแสดงว่าคือเขามีความตั้งใจมุ่งมั่นที่จะแต่งงานหรือว่ามีอนาคตที่ชัดเจนกับคุณมากๆเลยอะ คือหัวใจเขาเนี่ย คิดว่าเขาเริ่มมองคุณแบบจริงจังมากๆนะคะ ว้าว ดังนั้นสถานการณ์ปัจจุบันอย่างเดียวเลยนะ ชาวราศีมังกร ขอให้คุณเนี่ย เอ่อ เหมือน let go of control issue อะไรบางอย่างที่คุณพยายามควบคุม แล้วตอนนี้ทำให้เหมือนพลังงานเราอาจจะรวนๆไปบ้างนะ แต่ แต่ผู้อ่านเชื่อว่าในเร็วๆนี้นะ ในช่วงพฤษภาหรือมิถุนายนนี้เนี่ย ชาวราศีมังกรจะปรับสมดุลอารมณ์ตัวเองอย่างดีมากๆนะ ปลดปล่อยอะไรก็ตามที่เราพยายามจะควบคุมให้มันเป็นไปตามแผน ให้มันเป็นไปตามสิ่งที่เราตั้งใจไว้แต่แรกเนี่ย ปลดปล่อยมันไปซะ เพราะสิ่งที่เราเผลอไปยึดอยู่ก็คือความผิดหวัง ความรู้สึกผิดหวังกับสิ่งที่มันไม่เป็นไปตามนั้น ชาวราศีมังกรคุณสามารถปล่อยให้สิ่งนี้เป็นไปตามธรรมชาติ ปล่อยให้มันเป็นไปตามสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะ ทำหัวใจคุณให้เป็นอิสระ ให้คุณรู้สึกได้ถึงความรักที่ชัดเจนเนาะ และที่สำคัญในอนาคตเนาะ passion ทั้งหลายที่คุณมีในเรื่องของความรักเนี่ย
ก็ตามความ
มันจะเกิดขึ้นด้วยความสุข เกิดขึ้นด้วยสัญญาณแห่งความสุขนะคะ เพราะมันมีสัญญาณของ เอ่อ ชีวิตครอบครัวหรือชีวิตที่มั่นคงยั่งยืนและมีความรักที่อบอุ่นมากๆเลยด้วยนะคะ แล้วก็ ว้าวออกมาดีมาก ผู้อ่านถามจักระนะคะ ซึ่งเป็นไพ่พลังงานนะ ซึ่งดูแหล่งพลังงานทั้งเจ็ดแหล่งในร่างกายของเรานะ ทำให้สำเร็จได้อย่างไร เราจะ ในการที่คุณจะดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาพลังบวกเข้ามานั่นคือคุณจะต้องมีการปรับสมดุลและดึงพลังบวกให้ตัวเองของตัวเองกลับมาให้ได้เร็วที่สุด นั่นแหละคือหัวใจสำคัญนะ ให้เชื่อมั่นในตัวเอง ให้ชาวราศีมังกรเชื่อมั่นในตัวเอง และ สิ่งที่คุณได้ยินมา สิ่งที่คุณรับรู้มาบางครั้งมันเป็นแค่ความคิดเห็นของคนโดยรอบที่มันจะมีทั้งความจริงและความไม่จริง มันเป็นแค่แนวโน้ม หรือมันเป็นแค่ความคิดเห็น ก็อาจจะทำให้เราสร้างดึงพลังลบเข้ามาโดยไม่รู้ตัวนะ จักระบอกให้ปล่อยพลังลบอันนั้นไป ทำอะไรที่ ตาม passion ของคุณ ไม่ว่าคุณทำอะไรอยู่ในชีวิตการทำงาน ตั้งใจทำอะไรที่เป็นชิ้นงานของคุณ ที่เป็นหน้าที่ของคุณเนี่ย คุณทำด้วยใจ คุณทำด้วยความตั้งใจ เพราะนั่นคือหัวใจหลักของคุณเอง คุณจะภูมิใจในตัวเอง คุณจะ มีพลังในตัวเอง เห็นคุณค่าของตัวเองเนาะ คุณค่าของเราคือการที่เราทำสิ่งที่เราตั้งใจเรื่องงานเรื่องแผนในชีวิตของเราได้สำเร็จนั่นต่างหากคือเสน่ห์ของคุณ และนั่นแหละจะดึงเขาเข้ามา เพราะเขาเห็นว่าคุณมี passion คุณมีความตั้งใจจริงๆที่จะทำงานนะ ดังนั้นจักระเลยแนะนำว่าให้คุณปลดปล่อยเรื่องราวในอดีต อะไรก็ตามที่คุณรู้สึกว่ายังผูกมัดติดกับคุณอยู่นะ เพราะพอคุณปลดปล่อยเรื่องราวอดีตไปแล้ว มันจะเหลือแค่ปัจจุบันและอนาคตคุณจะทำยังไงให้ work และที่สำคัญคือเป็นตัวเราที่ร่าเริงสดใสนะ จักระเลยบอกตัวคุณเองอ่ะมี passion ตัวคุณเองมีพลังที่ล้นเหลืออยู่แล้ว ดึงตัวเองกลับมาให้เต็มที่ ทำสิ่งนั้นให้เต็มที่ด้วยตัวเองนะคะ คุณขึ้นมาเลย service กับ passion คืออะไร ว้าวมากๆ เป็นตัวเอง เป็นคนที่น่ารักนะ เพราะว่าชาวราศีมังกรเนี่ย สัญญาณของชาวราศีมังกรคือจะชอบให้การบริการให้การช่วยเหลือหรือว่าทำอะไรที่คุณแบบพยายามทำอย่างดีที่สุดนะในงานของคุณเองหรือว่าเพื่อคนอื่นหรือเพื่อคนที่คุณรักเนี่ยทำสิ่งนั้นด้วยความเต็มใจด้วยความสุขนะแล้วพลังบวกคุณจะกลับมาเร็วมากเลยนะคะแล้วคุณจะดึงดูดคนคนนี้การได้เจอกับคนคนนี้พลังการได้เจอกันเนี่ยจะรวดเร็วขึ้นมาเยอะมากๆเลยค่ะวันนี้ผู้อ่านก็ ขอส่งพลังบวกให้ชาวราศีมังกรด้วยนะแล้วยังไงก็ขอให้รักษาสุขภาพด้วยนะคะปลอดภัยและปลอดโรคนะคะแล้วเจอกันใหม่นะสวัสดีค่ะ